สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง APPLY TV ค่ะ วันนี้นะคะตามสัญญาค่ะ แอปจะมาสรุปเนื้อหาซีรีส์เรื่อง Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดซีซั่นสอง ซึ่งต้องบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่มีเนื้อหาเข้มข้น แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไปหมด ซึ่งหลังจากที่เราได้ดูซีซั่นหนึ่งไปเนี่ยก็เกิดคำถามขึ้นมามากมาย ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ เดี๋ยววันนี้แอปจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในซีซั่นสองเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ถ้าใครจำกันได้นะคะ ฉากจบของซีซั่นหนึ่งเนี่ยเป็นฉากที่ซอมบี้กำลังวิ่งกรูเข้ามาในป้อมปราการที่อีชางและกลุ่มต่อต้านเนี่ยช่วยกันสร้าง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ซอมบี้เนี่ยวิ่งผ่าเข้ามาได้ ซึ่งเปิดเรื่องมาในซีซั่นสองก็เป็นฉากที่ต่อจากฉากนั้นเลย เหล่าซอมบี้หรือว่าเหล่าผีดิบเนี่ยก็วิ่งกรูกันเข้ามา ช่วงแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าป้อมปราการจะสามารถป้องกันได้แต่ไปไปมาๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเหล่าผีดิบเนี่ยกลับวิ่งเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คือมีจำนวนที่เยอะมาก จนทำให้กำแพงแต่ละอันเนี่ยเริ่มพังไปทีละอันทีละอัน ไม่ว่าจะเป็นธนูหรือว่าปืนไฟเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำลายเหล่าผีดิบนี้ได้เลย เพราะวิธีการที่จะทำให้มันหยุดได้นั่นก็คือการตัดหัวเท่านั้น ทีนี้อีชางกับเหล่าทหารเนี่ยก็รีบวิ่งมาหลบกันที่หลังกำแพงใหญ่ แต่แล้วก็หลบได้ไม่นานค่ะเพราะว่าเหล่าผีดิบเนี่ยสามารถพังทลายกำแพงและวิ่งทะลุเข้ามาหาอีชางได้ ดังนั้นกลุ่มอีชางจึงพยายามวิ่งหนี ซึ่งในขณะนั้นเองค่ะ อันยอนเขาก็ได้บอกกับอีชางว่ามันมีเส้นทางลับอยู่เส้นทางหนึ่งให้พาคนเนี่ยไปที่นั่น ทีนี้อีชางจึงได้นำชาวบ้านเนี่ยไปที่เส้นทางลับตรงนั้น ซึ่งเป็นเส้นทางลับในการเข้าตัวเมืองสังจูนั่นเอง ทีนี้พอมาถึงประตูที่อยู่ในเส้นทางลับเนี่ยประตูนั้นเนี่ยมันถูกล็อก ซึ่งมูยองเนี่ยก็พยายามที่จะทำลายกลอนนั้นให้ได้แต่ในขณะที่มูยองกำลังทำลายกรนั้นเนี่ยซอมบี้ก็คือวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ จนทำให้ทหารแนวหน้าเนี่ยตายไปทีละคนทีละคน แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอีชางและเหล่ากลุ่มต่อต้านเนี่ยก็สามารถเข้ามายังตัวเมืองสังจูได้ โดยการเสียสละของนายทหารท่านหนึ่งที่สละตัวเองยืนกันประตูไว้ไม่ให้เหล่าซอมบี้ทะลุเข้ามานั่นเองค่ะ และแม้ว่าอีชางกับกลุ่มต่อต้านจะสามารถเข้ามาในตัวเมืองสังจูได้เนี่ยแต่ก็ไม่ได้มีใครยินดียินร้ายอะไรเลย ซึ่งคนในตัวเมืองเนี่ยก็รู้สึกหดหู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์นี้เนี่ยจึงทำให้อันยอนเนี่ยเกิดความคิดที่ว่าหรือนี่มันเป็นกรรมที่เราทำไว้ในอดีต ซึ่งเขาเนี่ยได้คิดถึงเหตุการณ์เมื่อ สาม ปีก่อน สมัยที่โชซอนเนี่ยมีสงครามกับญี่ปุ่น ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตัวอันยอนกับตัวโจฮักจูเนี่ยเขาได้หารือกันว่าจะทำยังไงให้โชซอนเนี่ยชนะศึกครั้งนี้ ทีนี้ตัวโจฮักจูเนี่ยเขาก็ได้เสนอว่าให้ใช้สมุนไพรชุบชีวิตอันเนี้ยไปใช้กับเหล่าทหารที่ตายแล้ว เพราะว่าถ้าใช้สมุนไพรเนี้ยทหารที่ตายแล้วจะฟื้นขึ้นมาเป็นอสุรกาย และเราสามารถใช้อสุรกายเนี้ยเป็นอาวุธในการต่อสู้กับเหล่าทหารทางญี่ปุ่นได้ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าศพทหารที่ตายเนี่ยมันเน่าเปื่อยจนแบบคิดว่าต่อให้ฟื้นขึ้นมาก็อยู่ในสภาพที่ไม่ดีและไม่สามารถที่จะชนะสงครามได้ โจฮักจูจึงเสนอกับอันยอนว่าให้ไปฆ่าคนที่อยู่เมืองซูมังสิ ซึ่งเมืองเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยเต็มไปด้วยผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก ซึ่งตัวอันยอนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยเลย เพราะหมายความว่าถ้าเกิดจะทำให้พวกนี้เป็นอสุรกายนั่นหมายความว่าพวกนี้จะต้องตายก่อน ซึ่งอันยอนไม่มีทางเห็นด้วยแน่นอน แต่แล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ โจฮักจูเนี่ยก็สั่งให้เหล่าทหารไปฆ่าคนเมืองซูมัง และใช้สมุนไพรชุบชีวิตให้คนพวกนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาเป็นอสุรกาย แต่มีเพียงคนเดียวที่รอดมาได้จากเมืองซูมังนั่นก็คือยองชินนั่นเองค่ะ ทีนี้พอมาถึงวันที่โชซอนกับญี่ปุ่นจะต้องรบกันเนี่ย โจฮักจูเขาก็ได้ปล่อยอสุรกายเหล่านี้ไปต่อสู้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ฝั่งโจฮักจูกับอันยอนชนะศึกไปในครั้งนั้นค่ะ แต่เป็นการชนะที่ผู้คนทุกคนเนี่ยล้มตาย กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทุกคนล้มตายไปพร้อมกับความลับที่ว่ามีสมุนไพรชุบชีวิตอยู่ รวมไปถึงไม่มีใครรู้ว่าโชซอนชนะสงครามนี้ได้ด้วยสมุนไพรอันเดียว ความลับนี้จึงอยู่กับอันยอนและโจฮักจูมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา กลับมาที่ปัจจุบันค่ะ หลังจากที่ฝั่งซอบีแล้วก็อดีตเจ้าเมืองเนี่ยไปหาสมุนไพรที่ถ้ำและเขาไม่สามารถที่จะออกมาจากถ้ำได้เพราะว่าโดนซอมบี้ล้อมไว้เนี่ยมันเลยทำให้เขากลับซังจูไม่ได้ ซึ่งทางเดียวที่เขาจะรอดเขาต้องไปมุนยองเซเจที่ที่โจฮักจูอยู่นั่นเองค่ะ เมื่อทั้งสองคนไปถึงที่มุนยองเซเจเนี่ยโจฮักจูเขาก็ได้สอบสวนนิดๆหน่อยๆ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้ฆ่าทั้งคู่ แต่กลับเก็บซอบีเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ เพราะเขารู้ว่าซอบีเนี่ยรู้ความลับเกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้ กลับมาที่ฝั่งของซังจูค่ะ พอตกกลางคืนมาเนี่ยอยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เสบียงขึ้นมา คือตอนแรกอะซังจูเสบียงก็น้อยอยู่แล้ว พอไฟไหม้อีกก็ยิ่งทำให้ประชาชนและชาวบ้านเนี่ยไม่มีของที่จะกินเหลืออยู่เลย ดังนั้นอีชางและคณะเนี่ยเขาก็ได้คิดหาวิธีที่จะบุกเข้าไปในมุนยองเซเจที่ที่โจฮักจูเนี่ยอยู่เพราะเขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องโต้กลับบ้าง แต่การที่เขาจะบุกเข้าไปในมุนยองเซเจเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าเหล่าผีดิบเนี่ยก็ล้อมตัวเมืองซังจูเอาไว้อยู่ แต่ด้วยความฉลาดของอีชางเนี่ยเขาก็ได้ใช้ทหารเนี่ยให้กรีดเลือดล่อให้ผีดิบไปอีกฝั่ง เพื่อเปิดทางให้อีชางและคณะเนี่ยสามารถบุกเข้าไปยังมุนยองเซเจได้ ในที่สุดอีชางและคณะก็เดินทางมาถึงมุนยองเซเจค่ะ แต่ว่าการมาถึงที่มุนยองเซเจเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันดูง่ายเกินไปอ่ะ คือไม่มีการป้องกันอะไรเลย เหมือนกับว่าเขารอหรือว่าต้อนรับอีชางยังไงอย่างนั้นน่ะ ซึ่งพออีชางและคณะมาถึงด้านในตำหนักปุ๊บก็โดนทหารของโจฮักจูล้อมเอาไว้ หมายความว่าโจฮักจูเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอีชางจะมาในไม่ช้า เขาจึงใช้แผนตลบหลังเพื่อล่อให้อีชางเนี่ยเข้ามาในตำหนักนั่นเอง ทีนี้ตัวอีชางเนี่ยก็ติดอยู่ในตำหนักซึ่งถูกล็อกเอาไว้จากด้านนอก ส่วนคณะที่ตามอีชางมาเนี่ยก็ถูกทหารของโจฮักจูล้อมเอาไว้ทำให้ไม่สามารถเข้าไปช่วยอีชางได้ ซึ่งในตำหนักเนี่ยอีชางเขาก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงสัตว์ประหลาดเสียงที่เขาคุ้นเคยนั่นก็คือเสียงผีดิบนั่นเอง พอเขาเห็นร่างซอมบี้ตัวนี้กลับทำให้เขาตกใจและช็อกมากๆ เพราะว่า ผีดิบตัวนี้นั่นก็คือพระราชาหรือว่าพ่อของเขานั่นเอง ความรู้สึกของอีชางตอนนั้นเนี่ยคงเป็นความรู้สึกที่ช็อกแล้วก็เสียใจ แล้วก็โกรธมากที่โจฮักจูทำกับพ่อแบบนี้ จะฆ่าก็ฆ่าไม่ลง เพราะว่านี่คือพ่อของตัวเอง แต่จะไม่ฆ่าก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าไม่ฆ่าเนี่ยตัวเองก็จะต้องถูกกัด ตัดภาพมาที่นอกตำหนักค่ะตัวอันยอนเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะไปช่วยอีชางให้ได้ เขาจึงวิ่งไปที่ประตูเพื่อต้องการที่จะปลดกลอนประตู แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยเหล่าทหารของโจฮักจูก็ระดมยิงใส่อันยอนจนทำให้อันยอนเนี่ยทรุดลงกับพื้น แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเนี่ยเขาก็ได้ใช้แรงทั้งหมดที่เขามีเนี่ยเอื้อมไปปลดกลอนประตูให้ได้ จนทำให้ประตูเนี่ยเปิดออก ซึ่งพอจังหวะที่ประตูเปิดออกเนี่ยเป็นจังหวะเดียวกันกับที่อีชางเขาได้ตัดหัวของพ่อตัวเองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพออีชางเขาได้เห็นอันยอนที่ถูกยิงและกำลังจะตายเนี่ยเขาก็รีบวิ่งไปหาอันยอน และอันยอนเนี่ยก็กระซิบอะไรบางอย่างกับเขา และในที่สุดอันยอนก็สิ้นใจค่ะ ทีนี้ตัวโจฮักจูเนี่ยเขาก็ได้หยิบศีรษะของพระราชาเนี่ยขึ้นมา และเขาก็ตีหน้าเศร้า และเขาก็ประกาศว่าให้จับทุกคนที่เป็นกบฏและลอบปลงพระชนพระราชา นั่นหมายความว่าเขากำลังโยนความผิดให้กับอีชางในข้อหาลอบปลงพระชนพ่อตัวเองนั่นเอง ซึ่งแผนทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปตามที่โจฮักจูวางเอาไว้ไม่มีผิดเลย เพราะทุกคนเนี่ยคิดว่าอีชางปลงพระชนพ่อของตัวเองเพื่อที่จะยึดอำนาจเอาไว้ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าอีชางฆ่าพ่อตัวเองเพราะพ่อตัวเองเนี่ยกลายเป็นผีดิบไปแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้อีชางและคณะเนี่ยถูกจับไปในที่สุดค่ะ มาที่เมืองหลวงฮันยางค่ะ เป็นเวลาที่มเหสีโจเนี่ยได้เวลาที่จะใกล้คลอดเข้ามาทุกทีแล้ว แต่ฝ่ายทหารเนี่ยเริ่มมีการสงสัยละ เพราะทหารเนี่ยเริ่มเห็นศพผู้หญิงแล้วก็ศพทารกผู้หญิงจนรู้สึกตังหงิดใจ แต่ว่าเหล่าทหารเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะไปสืบสวนเรื่องนี้ หรือว่าไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบในตำหนักของมเหสีโจได้ เพราะถ้าโจฮักจูรู้เนี่ยเขาต้องเอาเรื่องแน่นอน ข้อสงสัยนี้ก็เลยถูกปัดตกไป ในเวลาเดียวกันค่ะ ข่าวการสวรรคตของพระราชาก็ถูกส่งมายังเมืองฮันยาง ซึ่งก็ได้มีการทำพิธีไว้อาลัยกันแบบเรียบร้อย และทุกคนเนี่ยก็สาปแช่งอีชาง เพราะทุกคนคิดว่าอีชางเนี่ยเป็นกบฏ ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาเดียวกับการที่มเหสีโจเนี่ยคลอดบุตรชายออกมา นั่นทำให้บุตรชายของมเหสีโจเนี่ยกลายเป็นองค์รัชทายาทองค์ถัดไปทันที กลับไปที่ด้านของมุนยองเซเจค่ะ หลังจากที่อีชางยองชินและคณะเนี่ยได้ถูกจับกุม ยองชินเขาก็พยายามที่จะแหกคุกและช่วยทุกคนออกมาได้ ด้วยทักษะของยองชินเนี่ยเขาก็มีความสามารถและเขาก็สามารถแหกคุกออกมาได้ จนทำให้เขาเนี่ยใช้ปืนจ่อไปที่โจฮักจู และเขาก็ได้ยิงออกไป แต่คนที่มารับกระสุนแทนโจฮักจูนั่นก็คือองครักษ์คนสนิทของโจฮักจูนั่นเอง ในขณะที่ทหารกำลังจะจับกุมยองชิน ก็มีผีดิบตนหนึ่งเนี่ยวิ่งเข้ามา ซึ่งผีดิบตนนั้นเนี่ยถูกธงปักเอาไว้กลางหลัง แต่ผีดิบคนนี้มีหน้าตาที่คุ้นมาก นั่นก็คือวีรบุรุษอันยอนนั่นเอง ซึ่งนี่คือแผนของอันยอนที่วางไว้ตั้งแต่แรก เพราะก่อนที่อันยอนจะตายจากการถูกยิงเนี่ย อันยอนเขาได้กระซิบกับอีชางว่าให้ซอบีเนี่ยใช้สมุนไพรคืนชีพกับอันยอน เพื่อพิสูจน์ความจริงว่าประเทศตอนนี้ มันมีโรคนี้อยู่และอีชางเนี่ยจะได้พ้นผิดจากการฆ่าพ่อของตัวเองซึ่งขณะนั้นเองอันยอนก็วิ่งเข้ามาในกลุ่มทหารหลวงนี่คือครั้งแรกที่เหล่าทหารได้เห็นผีดิบตัวเป็นๆซึ่งอันยอนเนี่ยก็วิ่งไปกัดหน้าโจฮักจูทำให้โจฮักจูเนี่ยล้มลงกับพื้นและก็เป็นจังหวะเดียวกันอีชางก็ใช้ดาบตัดหัวอันยอนวีรบุรุษที่เขาเคารพที่สุดเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทหารหลวงและเหล่าเจ้าขุนมูลนางเนี่ยได้เห็นว่าแท้จริงแล้วมันมีผีดิบเกิดขึ้นอีชางก็ได้บอกกับทุกคนว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโจฮักจูเขาใช้มันเพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นให้เปิดใจรับฟังเสียงของประชาชนให้ทำงานเพื่อราษฎรให้เปิดหูเปิดตาดูว่าราษฎรเนี่ยมีความลำบากขนาดไหนรับฟังเสียงของประชาชนแล้วเลือกข้างซะซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ทหารและเหล่าขุนนางทุกคนเนี่ยกลับมาจงรักภักดีกับอีชางอีกครั้งค่ะมาที่ฝั่งของซอบีและอดีตเจ้าเมืองค่ะเขาก็ได้นำตัวโจฮักจูมาเพื่อพยายามที่จะรักษาแต่ตัวโจฮักจูเนี่ยหลังจากที่เขาโดนกัดเขาก็ไม่ได้กลายเป็นผีดิบแต่ว่าเขากลับนอนป่วยเหมือนคนใกล้ตายเป็นอาการเดียวกับแพทย์ฝึกหัดที่เคยตายในซีซั่นที่หนึ่งหลังจากที่เขาได้คิดปัญหาข้อนี้มานานเขาก็ได้ข้อสรุปว่าโจฮักจูจะไม่กลายเป็นผีดิบแต่เขาจะป่วยตายตัดภาพมาที่มูยองค่ะมูยองเขาก็ได้ปลอมคำสั่งของอีชางว่าให้พาตัวโจฮักจูเนี่ยไปที่เมืองหลวงฮันยางซึ่งซอบีเนี่ยก็เชื่อดังนั้นซอบีมูยองและโจฮักจูเนี่ยจึงพากันไปที่เมืองฮันยางแต่แล้วเนี่ยในระหว่างทางซอบีก็รู้ความจริงว่านี่ไม่ใช่คำสั่งของอีชางใช่ไหมเธอกำลังทรยศอีชางอยู่ใช่ไหมซึ่งตัวมูยองเขาก็สารภาพผิดว่าเขาเนี่ยทรยศหักหลังอีชางจริงๆแต่เขามีความจำเป็นที่จะต้องทำเพราะภรรยาของเขาเนี่ยตั้งท้องอยู่ที่ในเมืองหลวงนั่นเองแต่ในขณะที่เขากำลังสารภาพผิดกับซอบีเนี่ยทหารจากเมืองหลวงก็ได้เข้ามายิงมูยองและรีบฉกตัวโจฮักจูกับซอบีไปแทนทิ้งมูยองไว้ตามลำพังและอีชางเขาก็รู้ความจริงมาโดยตลอดว่ามูยองเนี่ยในที่สุดเขาก็จะต้องทรยศตัวเองอยู่ดีแต่แล้วอีชางเขาก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเลยเขาก็เข้าใจว่ามูยองคงมีความจำเป็นที่จะทำแบบนี้และในที่สุดมูยองก็ได้ตายในอ้อมกอดของอีชางค่ะกลับมาที่ฮันยางค่ะหลังจากที่ซอบีพยายามช่วยโจฮักจูอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จเนี่ยแต่อยู่ๆเขาก็ได้นึกถึงเหตุการณ์ในถ้ำที่เขาไปหาสมุนไพรว่าซอมบี้เนี่ยกลัวน้ำเขาจึงได้ช่วยกันเอาโจฮักจูเนี่ยลงไปแช่ในน้ำซึ่งพอตัวโจฮักจูแช่ในน้ำเนี่ยปรากฏว่ามันมีตัวปรสิตหรือว่าตัวหนอนเนี่ยวิ่งออกมาจากแผลพอผ่านไปสักพักเนี่ยโจฮักจูก็มีอาการดีขึ้นทันทีนั่นหมายความว่าน้ำสามารถรักษาโรคนี้ได้ค่ะหลังจากที่โจฮักจูหายดีแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มได้ทราบข่าวว่ามีทหารเนี่ยบุกเข้าไปค้นตำหนักของพระมเหสีโจ ดังนั้นเขาจึงลงโทษทหารทุกคนที่กล้าบุกเข้าไปในตำหนักของลูกสาวตัวเอง ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยอีชางและยองชินก็ได้แอบซ่อนตัวเข้ามาในฮันยางในที่สุด และเขาก็ปลอมตัวเพื่อที่จะมาพบกับซอบีนี่ซอบีเขาก็รายงานทุกอย่างในสิ่งที่เขารู้มา โดยเฉพาะเรื่องสมุนไพรที่ตัวสมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้มีผลอะไร แต่ไข่สีขาวบนสมุนไพรนี่แหละที่เป็นตัวการ เพราะไข่ตัวเนี้ยมันจะไปฟักตัวในสมองของผู้ป่วย และเขายังได้บอกอีชางอีกว่าแต่เขาเนี่ยก็ยังห่างไกลจากการรักษาโรคนี้ให้หายขาด กับอีกเรื่องที่ซอบีได้บอกอีชาง นั่นก็คือซอบีเนี่ยได้พบกับภรรยาของมูยอง ซึ่งภรรยาของมูยองเนี่ยบอกกับซอบีว่ามีคนขโมยลูกของเธอไป ซึ่งเขาเนี่ยได้ให้กำเนิดลูกชาย ดังนั้นอีชางจึงมอบหมายให้ซอบีเนี่ยไปสืบเรื่องนี้ในตำหนักของมเหสีโจ เพราะเขาเนี่ยก็ตังหงิดตังหงิดใจเหมือนกันว่ามเหสีโจเนี่ยไม่ได้ท้อง ดังนั้นซอบีจึงได้ไปขออนุญาตกับโจฮักจูว่าให้ตัวซอบีเนี่ยไปเป็นแพทย์ประจำตัวของพระมเหสีโจ ซึ่งเขาก็ได้รับอนุญาต โจฮักจูเนี่ยก็พาซอบีเข้ามาตรวจพระมเหสีโจในตำหนัก และในระหว่างที่เขาตรวจซอบีก็ได้รายงานว่ามเหสีโจเนี่ยไม่มีอาการของคนท้องเลย โจฮักจูก็เลยรู้ความจริงว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเธอนั่นเอง ซึ่งตัวโจฮักจูเนี่ยรับไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีสายเลือดของเราอยู่เลย ดังนั้นโจฮักจูเนี่ยเขาก็เลยมีแผนที่จะไปตามหาเชื้อพระวงศ์ให้กลับมาครองบัลลังก์ แต่ว่าตัวมเหสีโจเนี่ยเขาได้ใส่ยาพิษลงไปในชาที่พ่อของตัวเองกำลังดื่มอยู่ ในตอนนั้นเองโจฮักจูก็เลยช็อกแล้วก็สิ้นใจต่อหน้าลูกสาวตัวเองในที่สุด ดังนั้นอำนาจทุกอย่างจึงตกไปอยู่ที่มเหสีโจเพียงคนเดียว หลังจากที่พ่อของเธอตายเนี่ยมเหสีโจเนี่ยก็ได้ให้ซอบีไปขังอยู่ในคุกเดียวกับที่ผีดิบเนี่ยอยู่ แล้วก็สั่งให้ซอบีเนี่ยศึกษาหาความรู้พวกนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะตัวมเหสีโจเนี่ยมีแผนการอะไรสักอย่างเกี่ยวกับผีดิบกลุ่มนี้ กลับมาที่ด้านของอีชางค่ะ หลังจากที่เขาได้รวบรวมพลทหารแล้วก็ปลุกใจทหารแปรพักมาได้หนึ่งกองกำลังเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจแน่วแน่ว่าเขาจะไปโค่นบัลลังก์ของมเหสีโจคนนี้ให้ได้ ซึ่งในที่สุดเขาก็มาถึงตำหนักที่มเหสีโจอยู่ค่ะ แต่เมื่อเขามาถึงเนี่ยปรากฏว่ามเหสีโจกลับบอกกับอีชางว่าถ้าฉันไม่ได้บัลลังก์นี้ใครก็ไม่ได้ทั้งนั้น จังหวะนั้นเองมเหสีโจก็ได้ปล่อยกลุ่มผีดิบเนี่ยให้วิ่งเข้ามาในวัง เพื่อที่จะมากำจัดกลุ่มอีชางทั้งหมด ดังนั้นอีชางจึงมีคำสั่งให้ปิดประตูวังทันที เพื่อที่จะไม่ให้เหล่าซอมบี้เนี่ยออกจากประตูวังไปกัดคนนอกเมือง ซึ่งพอปิดประตูวังแล้วเนี่ยตัวอีชางและกลุ่มต่อต้านเนี่ยก็เริ่มต่อสู้กับซอมบี้ ซึ่งเหล่าผีดิบเนี่ยก็ไม่วายที่จะกัดมเหสีโจรวมไปถึงกัดแขนเด็กที่เป็นว่าที่องค์รัชทายาทองค์ต่อไปด้วย การต่อสู้ระหว่างกลุ่มอีชางและซอมบี้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ตัวซอบีเองเนี่ยได้เห็นทารกเขาก็ได้รีบวิ่งไปช่วย แล้วก็ใช้ผ้าจุดไฟและคลุมตัวเองหนีออกมาได้ เขาจึงรีบเอามือทารกที่ถูกกัดเนี่ยไปแช่ในน้ำเพื่อให้ตัวปรสิตเนี่ยวิ่งออกไป ทำให้เขาเนี่ยรักษาเด็กทารกเอาไว้ได้ ซึ่งกลับมาที่ด้านนอกเนี่ยอีชางกับคณะเนี่ยก็ต่อสู้กับซอมบี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็ต่อสู้กันแบบดุเดือดมาก แต่ดูเหมือนว่าฝั่งอีชางเนี่ยจะเสียเปรียบ เพราะว่ามีจำนวนคนที่น้อยมาก จังหวะนั้นเองอีชางคิดได้ว่าซอมบี้เนี่ยกลัวน้ำอีชางและคณะจึงได้วิ่งไปที่แม่น้ำแต่ปรากฏว่าแม่น้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย เขาก็เลยจุดไฟที่ศาลากลางน้ำเพื่อหวังที่จะให้น้ำแข็งเนี่ยมันละลายให้เร็วที่สุด ซึ่งกลุ่มอีชางและกลุ่มผีดิบเนี่ยก็ต่อสู้กันบนธารน้ำแข็ง แต่แล้วเนี่ยกลุ่มอีชางก็ไม่สามารถที่จะสู้ได้ เหล่าทหารเนี่ยก็ถูกผีดิบกัดไปทีละคนทีละคน รวมถึงอีชางด้วย เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็ถูกกัดในที่สุด แต่ก่อนที่เขาจะสิ้นใจเนี่ยเขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการทุบน้ำแข็ง และใช้ร่างของทหารอ้วนเนี่ยถล่มธารน้ำแข็งตรงนี้ให้แตกออกจากกันและละลายลงสู่แม่น้ำรวมถึงทหารทุกคนที่ถูกกัดด้วย ซึ่งพอทุกคนจมดิ่งลงไปในน้ำเนี่ยพอปรสิตวิ่งออกมาจากแผลแล้วเนี่ยทำให้คนที่ถูกกัดเนี่ยกลับมามีสติและว่ายน้ำขึ้นฝั่งได้ในที่สุด ซึ่งทุกคนที่รอดขึ้นมาจากน้ำได้ก็ไม่มีใครกลายเป็นผีดิบเลย นั่นหมายความว่าน้ำเนี่ยสามารถช่วยชีวิตพวกเขาไม่ให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นผีดิบนั่นเอง เช้าวันรุ่งขึ้นค่ะ ซอบีเขาก็ได้มาขอให้อีชางเนี่ยไว้ชีวิตเด็กคนนี้เถอะเพราะว่าซอบีเนี่ยช่วยเด็กคนนี้ไม่ให้กลายเป็นผีดิบแล้ว เด็กคนนี้ไม่มีอันตรายอะไรแล้ว แต่ตัวอีชางเองเนี่ยเขาต้องเลือกว่าเขาจะให้ใครเป็นผู้ครองบัลลังก์เพราะถ้าอีชางขึ้นเป็นกษัตริย์เนี่ยหมายความว่าเด็กคนนี้จะต้องตาย เพราะตอนนี้เนี่ยราษฎรเข้าใจว่าเด็กคนนี้คือองค์รัชทายาทคนต่อไปอยู่ หรืออีกทางหนึ่งให้เด็กคนนี้ขึ้นครองราชย์แล้วอีชางเนี่ยต้องตาย ซึ่งจังหวะที่เขาคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีเนี่ยเขาก็ได้นึกถึงคำพูดของอาเขาว่าไม่ว่าเราจะอยู่สูงหรือว่าอยู่ต่ำแค่ไหนเนี่ยเราก็มีเลือดสีเดียวกัน นั่นก็คือสีแดง เป็นการเปรียบให้ฟังว่าต่อให้เราจะเป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นคนเราก็มีเลือดเนื้อเหมือนกัน ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ทีนี้อีชางเขาก็เลยเลือกช้อยที่สามค่ะ ให้เด็กคนนี้เนี่ยขึ้นครองราชย์ในอนาคต และให้ตัวเขาเองเนี่ยตายเพียงในนามเท่านั้น เพราะเขาเนี่ยจะหายไปจากวัง ซึ่งเขาก็ได้บอกเหล่าขุนนางเนี่ยว่าไม่ให้จดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ลงในประวัติศาสตร์ คือให้เขียนแค่ว่ามีโรคระบาดเกิดขึ้น แต่ไม่ต้องบอกว่ามีโรคที่ฟื้นจากความตาย แล้วก็ไม่ต้องบันทึกประวัติของอีชางไว้ ซึ่งตัวเขาเนี่ยจะหายไปจากวัง และตัวเขาก็จะหายไปจากประวัติศาสตร์เช่นกัน เจ็ด ปีต่อมาค่ะ ประเทศก็กลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง ราษฎรก็มีกินมีใช้ องค์รัชทายาทก็เติบโตขึ้นมาได้เป็นอย่างดี เติบโตมาเป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาด ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีความสงสัยว่าในประวัติศาสตร์ เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถตอบคำถามเขาได้เลย แต่ในขณะที่องค์รัชทายาทคนนี้กำลังนอนหลับเนี่ยทหารได้เห็นว่ามีปรสิตหรือว่ามีหนอนเนี่ยวิ่งอยู่ในตัวของเด็กคนนี้ นั่นหมายความว่าการรักษาของซอบีใน เจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ผล เชื้อหรือว่าปรสิตตัวนี้ยังคงอยู่ในตัวองค์รัชทายาท เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนฝั่งของอีชางค่ะหลังจากที่เขาหายไป จากวังเลยเนี่ยเขาก็ไม่ได้หนีหายตายไปไหนนะแต่ว่าตัวอีชางซอบีและยองชินเนี่ยเขาได้ออกตามหาสมุนไพรที่ว่าว่าต้นกำเนิดเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ซึ่งตลอดระยะเวลาเจ็ดปีเนี่ยเขาก็ได้ออกตามหาแบบไม่หยุดเลยจนวันหนึ่งเขาได้ไปเจอกับชาวบ้านสองคนซึ่งชาวบ้านสองคนนี้เขาบอกว่าเขาซื้อสมุนไพรนี้มาจากชาวจีนดังนั้นอีชางและคณะเนี่ยจึงเริ่มออกตามหาโดยกลุ่มอีชางเนี่ยก็ได้ออกตามหาไปยังตอนเหนือซึ่งทำให้เขาเนี่ยได้พบกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านที่แบบร้างมากเหมือนไม่มีคนอยู่แต่เต็มไปด้วยซากศพที่นอนอยู่เต็มพื้นบวกกับซอมบี้ที่ยังไม่ตายเนี่ยถูกขังเอาไว้ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีกระดิ่งมัดเอาไว้ที่ขาทุกคนเลยเขาก็สงสัยมากว่านี่มันคืออะไรเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นซอมบี้หรือว่าเห็นผีดิบมาเจ็ดปีแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงทันใดนั้นเองเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีดาบห้อยอยู่ที่เอวซึ่งเป็นผู้หญิงปริศนาที่หันมามองหน้าเขาและทำให้เราต้องไปหาคำตอบกันต่อไปว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือใครแล้วเรื่องก็ตัดจบค่ะต้องบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่เรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าซีซั่นนี้เนี่ยเป็นซีซั่นที่เน้นกลยุทธ์แล้วก็เน้นการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอีชางกับกลุ่มผีดิบซึ่งถ้าเทียบกับซีซั่นที่หนึ่งแล้วเนี่ยซีซั่นสองมีความแอคชั่นเยอะกว่าซีซั่นหนึ่งมากบวกกับเราก็ได้รู้กันแล้วนะว่าไอตัวปรสิตมันกลัวน้ำแต่มันก็ไม่ได้รักษาให้หายขาดเพราะว่าดูจากองค์รัชทายาทองค์เล็กเนี่ยยังมีตัวปรสิตนี้วิ่งอยู่ในตัวซึ่งเราอยากรู้เหมือนกันว่าไอโรคเนี้ยมันจะจบที่ตรงไหนและมันจะมีวิธีรักษาที่หายขาดหรือเปล่าและประเด็นที่เป็น Talk of the Town เลยนั่นก็คือผู้หญิงปริศนาที่โผล่มาตอนท้ายเป็นใครทำไมถึงโผล่มาอยู่ในหมู่บ้านตอนเหนือและดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะมีฝีมือแล้วก็มีทักษะในการต่อสู้กับผีดิบพอสมควรมันจึงเป็นที่มาของการสร้างภาคแยกนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง Netflix ก็ได้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะและเขาใช้ชื่อตอนว่าอาชินแห่งเผ่าเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปหาคำตอบกันในภาคแยกว่าอาชินเนี่ยคือใครและเขามีส่วนสำคัญยังไงกับโรคระบาดโรคนี้และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดซีซั่นสองค่ะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์และก็กด sub ช่อง APPLY TV ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ